คุณครู
ใคร
ค่ะเด็กชายดวงจันทร์ค่ะ
เด็กชายดวงจันทร์มาลัย
ค่ะ
ที่มีประวัติมาสายเป็นประจำใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยววันนี้ดิฉันจะเคี่ยนให้ตูดลายดูสิจะกล้ามาสายอีกไหม
เขาจะมาสายอย่างนี้ทุกวันเลย
จะเชือดไก่ให้ลิงดู
ปาดอยู่กุมภาวานี่ก็มีผีบ้าทีเดียว
โอ้ คนนี่ยังมือคือเกียรติโม่ป่วยใช่ปะเนี่ย
เดี๋ยวหนูเด็กชายดวงจันทร์มาลัยใช่ไหม
ใช่ครับ
หนูเด็กชายดวงจันทร์มาลัยใช่ไหม
ใช่ครับ
หนูมาสายยังไม่พอนะวันนี้ หนูยังไม่ใส่ชุดนักเรียนมาเหมือนเพื่อน ทำไมถึงไม่ใส่ชุดนักเรียนมาฮะ
เฮ้ยเขาล่าอะไรนี่ล่ะ เมื่อเมื่อเห็นจดหมายล่าที่มือเศร้า
ล่าแล้วคือบ่อยู่บ้าน
โอ้เขาบ่มีหมูนะ
บ่มีหมู่หรอบ่อยู่บ้านมันเป็นหยัง
เอาเอาเอาหันหันหันเขาอยู่บ้านคนเดียวเขาก็ย่านรถตู้มาจับเด็กน้อยไปขายกันดิ
อ๋อ
หนูลาแล้ว
ลาแล้ว
ครูยังไม่เห็นจดหมายลาเธอเลย
จดหมายลาผมฝากกับเด็กหญิงจูนมานั่นดิ
หืม
นั่งเซเวอยู่อีห้าน่ะ
เด็กหญิงเจิ้น
เอาไปซะ
ค่ะครู
เด็กชายดวงจันทร์ฝากจดหมายลากับเธอมามันอยู่ไหน
หนูฉีกทิ้งแล้วค่ะ
เอ้ยอีนี่ตัดอนาคตกู
เอาแล้วหนูฉีกทำไมล่ะคะ
เอาก็หนูไม่ใช่ไปรษณีย์นี่คะ
เรารับฝากเขาทำไม
เอาแล้วเอามาให้หนูทำไมล่ะ
โอ้ย
คุณครูครับผมมาบีที่ยังไงผมก็ล่าหรอบ่
ค่ะ
อืม
หนูไม่ผิดหนูลาแล้ว
อ๋อไม่ผิดนะ
หนูเจิ้น
คะ
หนูน่ะผิด
ผิดตรงไหน
วันหลังหนูต้องเอาจดหมายลามาส่งครูเข้าใจไหม
ค่ะถึงมือครูแน่นอนถ้าหนูไม่ลืม
ก็อย่าให้ลืมสิ
อ้าวใครจะไปสั่งสมองได้
พยายามจดจำมามั่ง
ค่ะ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 
คุณครูสวัสดีครับผมมาบีที่เนี่ย
ครับผม เด็กชายดวงจันทร์วันนี้เธอลาโรงเรียน
ความลาแล้วไม่ผิดน้ำ
แล้วเธอก็มาโรงเรียน
ครับ
ไม่เป็นไรแต่ต้องอยู่นอกห้อง
เออ
นั่งนอกห้อง ห้ามเข้าห้องเรียนเพื่อนเขาจะเรียน
ครับ
อย่าไปกวนเขา
ครับพวกกวนมู
อ่านั่งเฉยๆ
ครับผม
อืมดี อ้าว แล้วนอนทำไมอ่ะ ฮะ นอนทำไม
อะไรอ่ะ
นอนทำไม
เขาจะนอนเขาจะนั่งมันจะเป็นอะไรก็เขาลาแล้วแม่
อืมอ้าว
เดี๋ยว
อ้าวเด็กชายมอน เธอนอนทำไมอ่ะ
เอาทำอะไรกันได้ตัวมาเหรอแม่
ทำอะไรก็ได้มาแล้วใช่ไหม
อุ้ย
นั่งหรือยัง
เหลือแต่ยืนครับ
เหลือก็ล้มทั้งยืน
ครูค่ะบอกหนูนั่งนะคะ
อ๋อแล้วทำไมหนูไม่นั่ง
กันหนูนั่งก่อนปัจจุบันหนูเป็นเด็กลื่นคู่อีกละ
อ๋องั้นนั่งได้
ขอบคุณค่ะ
ลำบากยากเข็น
คุณครูครับ
คะ
วันนี้ก่อนเข้าห้องเรียนผมอยากทราบชื่อคุณครูคนสวยเขา
คุณครูชื่อคุณครูตุ๊กตาบาร์บี้ค่ะ
เอามาหยอกนะค่ะ
โอ้ยอีปอบมึงกูโต๊ะฉายหมด โอ้
หยอกตุ๊กตา
ถ้าว่าครูเป็นตุ๊กตาเอาใครไปหยอกดีจืน
เอาอีเถาข้าห้องนี่ไปหยอก
ไปเถามึงไปหยอก
กูให้กูหยอกกูถนัดมากเลย
เห็น
เดี๋ยวกูหัวแตกนะบอกหน่อย
อ้าวมึงหยอกงามๆเด้อแหลมเด้อ
แหม
พี่น้องมาบังลิงหยอกลูก
เสือกนี่นักมึง
หัวให้หยัง
มึงเตะกูทำไมแหลม
บอกถือคนเลยล่ะ
โอ้ย
อ้าว
ตายแล้วไม่ยังบัน
หนูจื้น
จ๋า
หนูเป็นอะไรอ่ะ
เอาเด็กหญิงแหลมว่าท่านมาเตะบ่
โอ้ย บอกมึงก็จะมึงคืดมากเนาะ
โอ้
หนูแหลม
ขา
เรียนห้องเดียวกันโรงเรียนเดียวกันต้องรักกันเข้าใจไหม
ใครเจ้า
อะไร
เข้าใจ
เข้าใจ
เอาอย่างนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนใครมีอะไรจะเสนอครูหรือเปล่าคะ
ครูค่ะ
คะ
หนูเฮ็ดสอเสียค่ะ
เก่งมากหนูจื้นทำสอเสือเป็นละ ครูยังไม่ได้สอนเลยนะเนี่ยลูกผอใช่ไหมคะ
หาลูกพอครับ
สายเลือดเข้มข้นมาก
เขาเรียนเก่งเขาเรียนเก่งเด็กหญิงแหลมเห็นไหมเด็กหญิงจื้นเขาทำสอเสียเป็นแล้ว
หนูทำหอหีบถึงสระอีแล้วค่ะ
โอ้โหทำหอหีบถึงสระอีแล้วเด็กชายแพนด้าหนูทำตัวอะไรไปมั่ง
ผมทำสระอีกครับ
สระอีนะน้องหนูแพนด้าล่ะครับ
ลอลิงค่ะ
ลอลิง
ครูค่ะหนูเฮ็ดสอเสียแหม่
เก่งมากสอเสียนี่มันมีหางทำยากครูเข้าใจเธอเก่งมากนี่
ค่ะ
คนอื่นเขายังทำไม่เป็นเลยอย่างบอใบไม้หนูทำเป็นยัง
หนูเฮ็ดดูค่ะเมื่อวานนี่แต่ว่ามือนี้เฮ็ดสอเสีย
เก่งมากสอเสียเก่งมากเธอทำเก่งมากนะยังยังนอนเนนอ่ะเป็นยังนอนเนนอ่ะ
นอนเนนนอนพากับเฮ็ดมาละค่ะแต่ว่ามือนี้สอเสียแหม่
เออสอเสียดีดีวัดพรุ่งนี้ต้องทำสอฐานนะสอฐานต้องทำสอฐาน
สอฐาน
เออเออขอไข่ขอไข่
ก็เสียอย่างบ่ได้ก็ได้ว่าสอเสีย เนี่ยแม่มือวานเฮ็ดอยู่แต่ว่ามือนี้มันสอเสียเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยมันบ่มีเขียนเลยเนี่ย
อ๋อ เออเธอทำดินสอหาย
ค่ะ
ขอโทษ
ค่ะ
วันนี้ครูปึก โอ้กูมืดตึ๊บเลย พอพอพอ
ว่าเขาเก่งอยู่ซื้อให้ไหมนะครู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อให้
เอาอย่างนี้ถ้าหนูจื้นทำสอเสียครูจะพาเรียนปากเปล่า
เรียนปากเปล่าอุ้ยไปเข้าไปถอนแขวออก
นั่น
เอาลิ้นออกน้ำหำ
เฮ้ย
ว่าไปทั่ว
ไปถอนออกทำไมล่ะ
เอาคู่ให้เรียนปากเปล่าก็แสดงว่าในปากว่าให้มีหยังตัว
มันไม่ใช่อย่างนั้นวันนี้เราจะไม่เขียนกัน
เฮ็ดจังไหนล่ะครู
เราจะพูดกัน
โอ้แบบตอบคำถามนะ
ตอบคำถาม
ค่ะขอบคุณค่ะ
หมายความว่าถามปุ๊บตอบปั๊บ
อืม
เด็กชายคำมอด
ครับ
หนึ่งบวกหนึ่งเป็น
ตอบปั๊บครับ
อะไรมอดตอบปั๊บอะไร
ก็ครูบอกว่าถามปุ๊บให้ตอบปั๊บเนาะ
ครูก็ถามว่าหนึ่งบวกหนึ่งรวมกันเป็นเท่าไหร่
หนึ่งบวกหนึ่งโอ้ยง่ายแค่นี้ก็ถามกูดูถั่วสู
ตอบเพื่อนนะ
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองครับครู
เก่งมาก
ครับผมเก่ง
โอ้เด็กชายโปก
ครับ
สองบวกสองเป็น
สองบวกสองเป็นสี่ครับ
ดีมากหนูแหลม สี่บวกสี่เป็น
คนน้อย
แม่มึงสิ
อะไร อะไรทำไมสี่บวกสี่ทำไมถึงเป็นคนน้อย
เอาก็มันมีแหงนั่นดิ
ไม่ใช่นี่สี่นี่สี่
เป็นสี่สิบสี่
รวมกัน
เป็นแปด
เป็นแปด
ดีมากพิซซ่าครับ สามบวกสามเป็น
หกครับ
ดีมากน้องแพน ห้าบวกห้าเป็น
สิบค่ะ
อืมเก่งหนูจื้น
จ๋า
แปดบวกเก้าเป็น
ตอบ
ตอบเถอะ
เร็ว
มันอะไรง่ายๆเราถามเพื่อนเหมือน มันอะไรง่ายๆเราถามลูกพ่อเรา
อ้าว
หนูตอบมาได้ค่ะเลขก็คือกันนะ ที่ฟังพ่อว่าครูถามลูกพ่อยากนะ
อย่าเสียงดัง
โอ้ยอีเติ้ล มึงอย่าร้องไห้แบบนี้ได้ไหม
ทำไมอ่ะ
กูนอนหนีก็ได้
นี่คิดจัง
โอ้ย หนูตอบไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
หนูตอบไม่ได้หนูอย่าเสียงดังคุณแม่จะได้ยิน
อืม
แปดบวกเก้า
ว้าย
กัดหูกัน
ทั้งครูทั้งนักเรียนที่นี่
ได้กันมา
เอาอย่างนี้ครูจะเฉลยให้ฟัง
ค่ะ
แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด
ค่ะ
ต้องตอบสิบเจ็ดคราวหลังอย่าให้พลาดนะคะ
ค่ะครู
เชิญนั่งค่ะลูกท่านผอ
ขอบคุณค่ะครูประจำชั้น
ดีมาก
อาครูจะเริ่มถามใหม่นะคะเด็กชายคำมอด
ครับ
ไก่มีกี่ขา
ไก่มีสี่ขาครับ
นั่น ทำไมไก่ทำไมถึงมีสี่ขา
เอาก็ไก่มันเซิงกันไง โง่
ครูเขาถามไก่ตัวเดียว
ถ้าไก่ตัวเดียวจะมีสองขาครับแต่ถ้าเรานับเล็บมันเข้า
อืม
พอ
ด้วยมัน
อ่า
มานับลงนับเล็บอะไรฮะ เด็กห้องเนี้ยก็ถามดีๆตอบดีๆกันไม่ได้หรือไงกวนประสาทตลอดเดี๋ยวเดี๋ยวครูเริ่มมีอารมณ์แล้ว
ครูมีอารมณ์เหรอเว้ย ครูชอบเดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกพ่อกูมาเมียน
เด็กชายโป๊ก
ครับ
เดี๋ยวเถอะ สุมหัวกันเข้าไป
ยัง
เดี๋ยวเถอะไม่หมายความว่าอย่างนั้น ด่าครูด่า งูมีกี่ขาตอบสิ
อ้าว
เก่งนัก
ตอบ งูมีกี่ขา
งูไม่มีขาครับ
โอ้ยโง่จังเลย โง่ทั้งครูทั้งนักเรียน
เอา
ทำไมอ่ะ
ทำได้จังได้งูมีกี่ขา เพิ่งมาฝึกสอนวางมาก
ทำไม
มีแต่นักเรียนสิปึกตึง งูงูมันไม่มีขาว่ะ
เอาแล้วฉันถามเธอเหรอ
ไม่ถามแต่ขั้นเชล
อะไรคันแขว
มันเขี้ยว
อืม
อ๋อมันเขี้ยวมันไส้ครู
ซ้าย
น้อยกล้ามาก รู้ไหมแล้วเวลาครูหมั่นไส้ครูจะทำยังไง
ไม่รู้
ครูก็จะตีเธอไง
ทำไมนะ
เออก็จะตีเธอจะโดนตี
อย่านะ
ทำไม
ตีไม่ได้นะ
ไม่ตีไม่ได้เนี่ย
รอแล้วนะ เขา
อืม
เขาเขาล่าแล้วตีเขาก็ไม่ได้
อย่าให้มาโรงเรียนนะเดี๋ยวเด็กชายโปก ในบางกรณีเนี่ยหนูต้องคิดนะ งูไม่มีขาก็จริงแต่ในบางครั้งถ้างูบนหัวเด็กชายดวงจันทร์ล่ะ
อืม
ก็จะมีสองขา โค้งโค้ง
อืม
หนูจำไว้
เพิ่งมาฝึกสอนรู้แล้วนะเห็นแล้วนะเห็นขางูเป็นโค้งๆแล้วนะ
อ่า
ได้แล้วใกล้จะเห็นงูแล้ว
อืม
เออ
อืม
อยาก
อ้าวพูดถึงเรื่องพูดถึงเรื่องที่กูคิดถึงกันนั่นวะ
อะไร
กูอยากรู้ว่าสถาปนิกไหนเป็นคนออกแบบมาวะ
อ๋อ
พอเลย
สนใจนะ
เดี๋ยวเถอะ หนูแหลม
ฮะ
ลิงมีกี่ขา
อ้าว ตัวไอ้ละมึง
กูเริ่มจะขิวครูแล้วแล้ว เรื่องอินมีทำไมไม่ถามทำไมมาถามแต่เรื่องลิงเรื่องข้างแท้ ฮะ
แล้วหนูรู้หรือเปล่าว่าลิงมีกี่ขา
ทำไมจะไม่รู้ ลิงมีสี่ขา ห้ากับหูหกกับหูเจ็ดกับหางแปดกับรูตูดมัน
อ่า
โอ้โหหนูรู้เรื่องลิงละเอียดมากค่ะ
ทำไมจะไม่รู้ โอ้ บัตรศพ โอ้
อะไรว่าบัตรซบ
ลูกอีบัตรสับ
เดี๋ยวเถอะ
บัตรสีบัตรเถลิง
อ๋อ
เด็กชายพิซซ่า
ครับ
เป็ดมีกี่ขาลูก
เบนไม่มีขาครับ
เป็ดอะไรไม่มีขา
จะมีอะไรเขาเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว
โอ้ยไม่ใช่เป็ดมีสองขานะลูก น้องแพน
ขา
แมวมีกี่ขา
แมวมีสี่ขาค่ะ
ห้ากับมัน
อ้าว มึงก็ยังนับมันมาใส่อยู่เนาะแหลมเอ้
เอากูเหมือนครู
ย
หนูแหลมหยุดเลย หนูจื้น
จ๋า
ช้างมีกี่ขา
สิบเจ็ดค่ะ
แม่มัน
เอาทำไมหนูตอบสิบเจ็ด
เอาก็ครูบอกให้ตอบนี่คะ
ครูบอกตอนไหน
ตอนยืนอยู่นี้เด้
บอกว่ายังไง
บอกว่าให้ตอบสิบเจ็ดครั้งต่อไปอย่าให้พลาด ยังมาด่าหนูอีก
อีปอบมึงเอ้ยแปดบัวเก่ามันถึงเป็นสิบเจ็ดเข้าให้ตอบอันก่อนนู่น มึงมารับตาตอบยังไงช่างสิบเจ็ดขา
ครูเปลี่ยนคำถามแล้วบอกคะ
เปลี่ยนแล้ว
ว้าจิตใจหนูไปอยู่ไสวะ
ครูเขาถามว่าช้างมีกี่ขา
นั่นสิคะช้างมีกี่ขาแล้วครู
ถามครูตุ๊กตาสิ
ช้างมีสี่ขาห้ากับหาง
เอา ครูรู้ละเอียดวันนั้นทำไมต้องถามเด็กด้วยคะ ครูคะหนูขออนุญาตค่ะถามไอ้ที่เด็กไม่รู้หน่อยค่ะ
พอพอ
เดี๋ยวเถอะ นั่งลง กวนประสาทเก่ง แน่นะเด็กห้องเนี้ยดูซิวิชาต่อไปจะเก่งจะแน่อย่างนี้ไหม
หนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าวิชาอะไร
โอ้โห ถ้าแพ้เรา
วิชาอังกฤษ เอา แล้ววางไม้ทำไม อย่างนี้ก็มีด้วย เอองั้นดูสิทั้งห้องเนี่ยมีใครพูดอังกฤษเป็นไหม
ผมพอได้ครับ
พูดให้ครูฟังสิ
อังกฤษ
ครูคะหนูก็พอจะพูดไต้หวันเป็นเหมือนกัน
ไหนหนูลองพูดให้ครูฟังสิคะ
ไต้หวัน
ครูคะหนูพูดไต้หนูได้
พอ มันไม่ใช่เวลาเล่นนะตั้งใจเรียน